สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
Master Class ในวันนี้ขอเสียงปรบมือให้ mentor บีด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะสอนอะไรครับ mentor
วันนี้เหรอคะจะสอนในเรื่องของ Sexy Pose นะคะ
ว้าว
Sexy Pose คืออะไร เอ๊ะต้องใส่ชุดบิกินี่ไปเดินชายหาดริมทะเลหรือเปล่า แล้วถ่ายรูปสวยๆ แล้วนั่นคือเซ็กซี่ หรือบางคนอาจจะเข้าใจว่า Sexy Pose คือการแก้ผ้าถ่ายนูดเซ็กซี่ไหมถ้าอย่างนั้น
ก็เซ็กซี่นะฮะ
เซ็กซี่ไม่น่าค้นหาหรือเปล่า
อ๋อฮะ
วันนี้เราจะมาสอนเรื่อง sexy pose ที่น่าค้นหานะคะว่าเป็นยังไง
อือฮึ
สิ่งสำคัญเลยนะคะสำหรับการ sexy pose เนี่ย inner เป็นสิ่งสำคัญเลยค่ะ เมื่อเรามี inner แล้วเราจะสามารถสื่อสารออกมาได้อย่างชัดเจน inner สำหรับพี่คือรักในเรือนรูปร่างของเรา รักความเป็นตัวเอง คิดมั่นใจว่าฉันเนี่ยสวย มันก็จะส่งผลออกมาจากแววตา ต้องเป็นธรรมชาติอย่า
อ่าฮะ
fake ออกมา
อือฮึ
โอเค ถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวพี่จะลอง pose ให้ดูก่อนคร่าวๆ พี่ pose กับแฟ้ม ถ้าต้องถ่ายแบบ อาจจะ
สวยครับ
ยังนี่แค่ 50% เองนะคะ
พี่คุณเขาหน้าแดงอะแดงแบบออกเลยอะไม่อยากจะคิดว่าคนจะหน้าแดงขนาดนั้นหน้าแดงหูแดงตัวแดงโอ้แดงแดงแดง
แล้วถ้าเกิดเป็น prop อย่างอื่นล่ะคะ เวลาเราถ่ายแบบ เราอาจจะต้องเจอกับผู้ชายในแบบ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวพี่จะขอเชิญคุณขุนนะคะ <laughs> เป็น special case ให้หน่อยค่ะ
ยินดีเลยครับ อ่าฮะ
สมมุติต้องถ่ายแบบจะทำยังไงให้เราดูแบบ top กว่าเขานะคะ โพส
พี่ขุนตายตรงนั้นเลยอะ เซ็กซี่มากนางพญาจริงๆ
เราต้องไม่เป็นตัวประกอบให้เขา เราต้อง
เราดูรู้เลยคือเขาไม่ได้ขยับเยอะแต่มันเซ็กซี่ออกมาจากข้างใน
หลังจากที่ผู้เข้าแข่งขันทั้ง 12 คน ได้ทราบโจทย์และกติกาของ Master Class ในครั้งนี้แล้ว พวกเธอก็ได้แยกย้ายไปเตรียมตัว และแต่งหน้าเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเอง เพื่อมาทำโจทย์ของ Master Class ในครั้งนี้ครับ
ขอเชิญในแบบ GQ เลยครับ
เต็มที่นะคะเด็กๆ
ใจเย็นๆนะ
เด็กอายุ 13กรีดไม่หยุดนะพี่คือแบบ อยู่อย่างเงี้ยหนูชอบเขาหนูชอบเขาหนูแบบลิลลี่เก็บอาการหน่อยลูก
ไม่ค่ะหนูชอบ
พ็อปแต่ละชิ้นทาง GQ จะเป็นคนเลือกให้คุณครับ
เรามาเริ่มมาที่ชิ้นแรกนะครับคือกุญแจมือครับ
5 4 3 2 action
จับเวลาครับ
กุญแจมือค่ะใสๆ
มากกว่านี้มากกว่านี้มากกว่านี้
10 วิสุดท้ายครับ
เลิศส่งไปให้กล้อง
5 4 3 2หมดเวลาครับ
ไม่เขินเฉยๆหนูไม่ชอบผู้ชายค่ะเฉยๆ
ชิ้นที่สอง
ชิ้นที่สองร่มครับ
น้องจุกรู
โจทย์เขาบอกว่าอยากได้แบบแปลก
ๆจับเวลาครับ
ไม่เป็นไรครับใช้ความคิดสร้างสรรค์ใช้ความคิดสร้างสรรค์
คอกลางพรึบ ลงตีลังกาออกไป ก็ได้เท่านั้นนะคะ
ดึงล่มเข้ามาในฉากนิดนึงครับ
ล่มออกจากเฟรมเยอะไปนะ กดลงบ้างก็ได้กดหน้าลงจิกจิก อุ้ยแซ่บ
10 วิสุดท้ายครับ
โอ้
3 2หมดเวลาครับ
กลายเป็นล่มสร้างสรรค์ผิดไปแล้วอะแต่ว่าหน้าเราก็เซ็กซี่อยู่นะหรือเปล่าเซ็กซี่ไหม
น้องมะปรางนะครับคือถุงมือครับ
ส่งออกไป inner ส่งออกไปให้เขารู้สึกว่าเราเซ็กซี่นะคะ
หนูรู้สึกว่าหน้าเราใกล้กันมากเกินไป
หมดเวลาครับ
สำหรับน้องจูนหมวกกันน็อกครับ
ระวังกล่องหักนะลูก จิกจิกเลยจิกให้ช่างภาพเห็นแล้วแบบว้าว
ว้าว10 วิสุดท้ายครับ
จะให้เขาถือก็ได้นะคะ
หมดเวลาครับ
พ็อปชิ้นต่อไปนะครับสำหรับน้องโกโก้นวมครับ แขนทำท่าเหมือนจะชกมวยก็ได้ครับ สีหน้าด้วย
หมดเวลาครับ
ไม้เซลฟี่ครับติช่านะครับ
ติช่าครับ
หนูจะทำอะไรกับเซลฟี่น้อยเซลฟี่ได้หนูว่ามันยากมากค่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ยอดสุดยอดลูกแม่
สั่งในแบบได้เลยครับสั่งในแบบได้เลยอยากทำอะไรให้ในแบบทำอะไร
ยอมค่ะยอมแพ้
10 วิสุดท้ายแล้วนะครับ ได้มากกว่านี้หรือเปล่า หมดเวลาครับ
โอ้ติช่าความหวังของแม่มาก
ชิ้นต่อไปหมวกครับ
น้องนัตโตะครับ
จับเวลาครับ
เชือกครับ
น้องจีน่าครับ ให้เชือกให้เป็นประโยชน์กว่านี้
เชือกเอาไว้มัดก็ได้
ชิ้นต่อไปนะครับสำหรับน้องลิลลี่นะครับคือลูกบอลครับ
โอ้ลูกบอลจะพูดยังไงอะ ใหญ่ก็ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
เซ็กซี่นะครับ
อย่าเอาบอลบังรูปร่างตัวเอง
ใช้ลูกบอลให้เป็นประโยชน์นิดนึงครับ
สั่งในแบบได้นะครับจะให้นั่งหรือว่าอะไรเงี้ยฮะ
5 4 3 2หมดเวลาครับ
คนต่อไปนะครับน้องกวางนะครับแก้วกาแฟครับ
จับเวลาครับ
หนูคิดอะไรไม่ออกเลย นอกจากว่าฝังรอยลิปสติกลงในแก้วกาแฟ แล้วนอกนั้นก็เป็น pose ไป
เห็นหน้านิดนึงครับโชว์หน้าตัวเองด้วยครับ
บังหน้าบัง
เปิดตัวหน่อยครับ
ไม่เห็นรูปร่างเลยค่ะตอนนี้มันดูตันมากนะ จะเลื้อยยังไงกับเขาก็ได้ทำอะไรก็ได้เขาเป็นของเราทำอะไรก็ได้
30 วิครับ
อ๋อจะกินใช่ไหมไม่ของฉันอยากกินก็กินสิแต่ยากอยู่อะไรอย่างเงี้ยคิดไปเลย
หมดเวลาครับตียาครับ
เน็กไทครับ
เฮ้ยนิ้วกำจับให้มัน
ใจลูกสวย
เร็วเร็วเร็ว
ครับเร็วครับ
ไปเลย
เร็วครับ
แหละ
เร็วเวลาน้อยแล้วเร็ว
เขาลุกมาเราลุกไป ลุกใช่ไหมฉันลุกกลับ
10 วิครับ
เซ็กซี่ inner เซ็กซี่นะ
5 4 3 2หมดเวลาครับ
น้องสาวของเราก็ไม่เบานะจ๊ะเป็นสาวได้ 2-3 วันก็แซ่บแล้วอะ
เหมือนน้องเขายังเก็บอยู่อะยังไม่ปล่อยออกมาให้หมดอะ
ไม่ต้องเลือกแล้วเหลือชิ้นสุดท้ายคือถุงน่องครับน้องเจสซี่ครับ
Can you sit down over there?
เร็วเร็วเร็ว เปิดผมหน่อยนึงมองกล้องมองกล้อง
ได้มากกว่านี้ไหมอ่ะ
โอ้ my god oh my god
10 วิสุดท้ายครับ5 4 3 2 1หมดเวลาครับ
มันคือเซ็กซี่อะไม่ใช่ยิมนาสติก จะฉีกอะไรขา
ตอนนี้ทุกคนก็ได้ทำโจทย์ใน Master Class Sexy Pose เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ พี่ป๊อป
ก็วันนี้นะครับน้องๆทุกคนทำได้ดีมากนะครับ บางคนได้อุปกรณ์ยากมากนะครับ แต่สามารถทำได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ แล้วก็พี่ป๊อปแล้วก็ทีมงาน GQ เนี่ยก็ได้เลือกมา 4 รูป และนี่คือ 4 รูป ที่ ทีมงาน GQ เลือกมานะครับ และรูปสุดท้ายนะครับที่พวกพี่ๆเลือกมา เราจะเลือกไปโพสต์ใน Instagram และ Facebook Social Media ของ GQ นะครับ เพื่อเป็นรางวัลนะครับ
แล้วผู้ชนะใน Master Class ในวันนี้คือใครครับ
คือภาพนี้ครับ คือแก้วกาแฟครับ อย่างที่บอกคือมาถึงปุ๊บ หนูทำให้มีลิปสติกติดอยู่ที่แก้วกาแฟ มันเหมือนเป็นการใส่ meaning ความหมายบางอย่าง อารมณ์ที่สื่อสารออกมาดู classy มาก
ขอบคุณค่ะ
และต้องขอบคุณ GQ Magazine ประเทศไทยนะครับ แล้วก็ Mentor B มากนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ชาคิดว่ารูปชาดีกว่า เป็นรูปที่มีพลังมากกว่า
มันขึ้นอยู่กับว่าเราตีโจทย์แตกหรือเปล่า รูปเซ็กซี่ไม่จำเป็นต้องโป๊ต้องเปลือย มันอยู่ที่ attitude เรา
I disagree.
ไม่รู้ว่ามันก็อยากชนะโดยเฉพาะเหมือนว่ามันนิดเดียวเองอะ
กวางก็กวางเถอะ หนูก็เซ็กซี่นะ เรามาสู้กันประหลาในแคมเปญ